สวัสดีครับ วันนี้เราก็ออกมาดูที่สวนปาล์มนะครับสวนปาล์มตัวนี้นะครับ ก็วันนี้นะครับก็ มา ดูปาล์มน้ำมันนะครับ ก็ ตัวนี้ในส่วนนี้นะครับปาล์มน้ำมันเนี่ยผมปลูกในส่วนของภาคอีสานนะครับ จังหวัดสกลนครอำเภอ คำตากล้านะครับ ในพื้นที่ส่วนนี้มันจะไม่ได้ปลูกพร้อมกันนะครับ จะทยอยปลูกแต่ว่ามันจะเหมือนในเนื้อที่ 53 ไร่นะครับ ก็จะพูดถึง ก่อนหน้านี้นะครับ ที่ก่อนที่ปลูกปาล์มนะครับ ก็จะมีกระแสที่ มีคนบอกว่าปลูกปาล์มแล้วเราจะไปปลูกปาล์มแล้วเราจะไปขายที่ไหน ซึ่งเมื่อย้อนหลังไปเมื่อตอนที่ผมปลูกแรกๆนะครับ เมื่อ 10 ปี ก่อนหน้านู้นนะครับ โรงงานปาล์มน้ำมันยังไม่มีเลยในสกลนครนะครับ ซึ่งจะมามีเมื่อ 4-5 ปีที่หลังมาเนี้ย นะครับ แต่ว่าก่อนหน้านี้ที่ผมจะปลูกเนี่ยก็จะมีการแบบโจมตีว่าจะปลูกแล้วขายที่ไหนมันต้องไปส่งที่กระบี่ ซึ่ง ช่วงนั้นราคาที่เขารับซื้อที่ผม ทราบมาก็คือ 2 บาทมั่งบาท 70 บาท 80 2 บาทดีหน่อยก็ 3 บาทเต็มที่นะครับ ผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากก็คือปลูกไปนะครับ เพราะว่าเราชอบในด้านนี้ นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ปลูกมาได้ประมาณ 10 ปี ไอ้ 4 5 5 6 ปี โรงงานปั๊มน้ำมันก็เลยเริ่มมาก่อสร้าง นะครับ อยู่ที่อำเภอวานอน แล้วก็ตามมาด้วย อีกที่หนึ่งก็จะอยู่ทางไปพังโคน เอ้ย ทางบ้านม่วงนะครับ ตัวนี้ก็เลยราคาปาล์มน้ำมันช่วงนี้นะครับ ณ วันที่เท่านี้ วันที่20 เอ้ย วันที่ 1 กรกฎาคม ปาล์มที่ผมตัดไปขายล็อตแรกจะอยู่ที่ เอ้ย ล็อตเมื่อกี้ จะอยู่ที่ 4.30 บาทนะครับ ร้านรับซื้อที่คำตากล้าเรานี่แหละ นะครับ ก็ถือว่าเป็นราคาที่เรารับได้นะครับ ก็โอเค แต่ว่ามีช่วงหนึ่งที่มันขึ้นถึง 6 บาทนะครับ ช่วงนั้นก็ถือว่าเป็น เขาเรียกว่าช่วงเวลาที่ดีที่สุดของ เกษตรกรที่ปลูกปาล์มน้ำมันนะครับ <coughs> นะครับ ของผมก็ ไม่ค่อยได้ดูแลนะครับ ช่วงที่ผ่านมาช่วง 2-3 ปีก่อนก็ทำงานประจำนะครับ ก็คือ ไม่ได้สนใจคือปลูกทิ้งไว้ครับ ในส่วนนี้คือเป็นเงินที่เรากู้มาจากธนาคารมาลงปาล์มน้ำมัน แต่ว่าเราไม่ได้ดูแล ไม่ได้วางระบบน้ำนะครับ คือปลูกตามมีตามเกิดนะครับ ปุ๋ยก็ไม่เคยใส่ เพิ่งมาใส่ปีนี้ครับ ปี 64 63 64 นะครับ เพิ่งมาใส่ นะครับ แต่ว่าก่อนหน้านั้นเขาติดทลายดีไหม ดีครับ ดินค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับ ตรงนี้ตรงที่ผมยืนอยู่เนี้ยมันเป็นที่ลุ่มนะครับ น้ำจะมีความชุ่มชื้นของดินจะค่อนข้างสูง ในพื้นที่ส่วนนี้ผมปลูกเป็น2โซน โซนบนจะเป็นลักษณะดินลูกรัง เล็กผสมดินทรายนะครับ ด้านบนจะไม่ค่อยได้ผลผลิตเท่าไหร่ก็เลยว่า ปีนี้นะครับหลังจากที่เราออกจากงานประจำนะครับ ก็มา ว่าจะมาดูแลให้มันทั่วถึงคือวางระบบน้ำนะครับ นะครับ สำหรับใครที่ทำงานประจำหรือเป็นข้าราชการนะครับ ก็อันนี้ผมแค่เป็น แนะแนวทางนะครับว่าการที่เรามีเงินเดือนนะครับ เป็นข้าราชการหรือว่าเป็นลูกจ้างประจำหรือมีเงินเดือน กินนะครับ ผมแนะนำว่าเราควรที่จะมองหาอาชีพอื่นๆรองรับ นะครับ ถ้าเรามีพื้นที่มีที่ดินอะไรอย่างเงี้ยที่มีเยอะหน่อย หรือว่าปรับ เปลี่ยนแปลงตามความเหมาะสมนะครับ ว่าหลังจากที่เราออกจากงานประจำหรือว่าเกษียณอายุ นะครับ เกษียณอายุข้าราชการก็มั่นคงครับ แต่ว่ามันจะมั่นคงในระดับหนึ่งนะครับ มีอาจารย์บางท่านที่เป็นข้าราชการแล้วก็ หาอาชีพเสริมเหมือนปลูกปาล์มเนี่ย อันนี้ผมก็ได้แนวทางมาจากอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับ ที่แกเป็น อาจารย์สอนใน มหาลัยนะครับ แกบอกว่า ข้าราชการเป็นงานที่มั่นคงจริง แต่ ถ้าเราจะมีตัวอื่นที่มาเสริมรายได้ให้เรา มันจะดีกว่าไหมนะครับ หลังจากที่เกษียณอายุไป บางคนก็อยู่บ้านเฉยๆไม่ทำอะไร นะครับ สุดท้ายก็เป็นโรคซึมเศร้านะครับ มันก็เลยแบบทำให้ผมคิดได้ว่าเนาะ เรามีช่วงที่เรายังมีแรงอยู่ เราก็ ควรจะหาอะไรทำนะครับ ถ้าเราอายุมากขึ้น สิ่งที่จะตอบโจทย์เราได้คือไม่ค่อยเหนื่อยนะครับ ก็คิดไปคิดมาคิดได้ว่าเรามีที่อยู่ นะครับ มีที่อยู่ 53 ไร่เป็นของมรดกพ่อแม่ ที่จะสามารถอุ้ม เราได้จนถึงตอนที่อายุมากแล้วก็ น้องนะครับที่เขาเผื่อเขาขัดสนเขาจะได้วิ่งมาหาเราอย่างเงี้ย เราอาจจะช่วยเขาได้ในช่วงนั้น ก็เลยลงปาล์มเพราะปาล์มนี่เป็นสิ่งที่ ตอบโจทย์ผมได้ใน ระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่าทำไม ปาล์มเนี่ย มันจะไม่เหมือนอาชีพเหมือนพืชอื่นๆนะพูดง่ายๆ คือแล้วแต่ความคิดของคนอื่นนะครับ แต่ว่าในความคิดของผมคือว่า ปาล์ม เป็นพืชที่ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ผมได้สำหรับคนอื่นผมไม่ทราบ เพราะทำไมปาล์มเราปลูกครั้งเดียวดูแลครั้งเดียว เขาจะเริ่มให้ผลผลิตเราก็ถ้าดูแลดีหน่อยก็ปีที่3ก็จะเริ่มทยอยละ นะครับ ก็การเก็บเกี่ยวก็คือจะเดือนหนึ่ง ก็2ครั้ง3ครั้ง แต่ถ้าหน้าฝนเนี่ยก็จะ3ครั้งนะครับ ก็ถือว่าเป็นพืชที่ น่าสนใจนะครับสำหรับผม ในส่วนนี้ ปาล์มเนี่ยเราปลูกครั้งเดียวการเก็บเกี่ยวเราจ้างคนงานโดยบางที่เขาก็จะคิดคนงานเขาก็จะคิดว่าเป็นลักษณะเป็นต่อตันนะครับตันละ400อย่างเงี้ยนะครับ ทั้งตัดทั้งขนขึ้นรถอย่างเงี้ยครับ มันก็จะถือว่าโอเคนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นพืชอื่นๆมันก็ต้องดูแลจุกจิกจู้จี้หน่อยนะครับ ก็เลยว่าโอเคเรามาลงปาล์มดีกว่าปลูกครั้งเดียว เก็บเกี่ยวได้จนถึงอายุ นู่นครับ 25-30 ปีนะครับ มันก็ยังให้ผลผลิตเราอยู่ยิ่งมันต้นอายุมากขึ้นน้ำหนักมากกว่าขึ้น ก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆจนถึงระดับหนึ่งนะครับมันถึงจะเริ่ม ลดปริมาณของมันลงเราก็ต้องทำการทำลายทิ้งนะครับ แต่สำหรับผมตอนนี้ถือว่าเป็นพืชที่ ดีที่สุดสำหรับผมนะครับเพราะว่าเก็บครั้งหนึ่ง <coughs> อย่างของผมเนี่ย ถ้าสมมุติว่ามัน เริ่มได้เก็บทั้งแปลง มันสร้างรายได้ให้เรามันถือว่าโอเคนะครับถือว่าโอเคมากสำหรับผมเนี่ยครับตัวเนี้ย นะครับ นะครับ โอเคครับก็เป็นแนวคิดของผมเองนะครับแต่ว่าใคร จะคิดตามหรือว่าจะ ขัดแย้งก็ มันเป็นดุลยพินิจของแต่ละบุคคลนะครับ สำหรับผมนี้ถือว่าโอเคแล้วแต่ว่าในส่วนนี้ ผมก็ไม่ใช่ว่าจะปลูกปาล์มอย่างเดียวก็จะมีไม้ผลอย่างอื่นที่มา ปลูกก็มีทุเรียน นะครับอะโวคาโด มังคุดนะครับก็ปลูกลองแซมดูก่อนนะครับถ้าโอเคก็ เราก็ยังพื้นที่ตรงร่องปาล์มเราก็ยังสามารถแซมทุเรียนได้ นะครับแต่ว่าเราใช้ทุนก็คือเอาทุนจากปาล์มก่อน แล้วเราค่อยมาทยอยลงพืชอื่นๆตามมานะครับมันจะถือว่าเราอยู่ได้ ถ้าเป็นข้าราชการถ้าทำอย่างนี้ตอนอายุสัก 30 40 50 เอาสัก 50 หรือ 55 มันก็ยังทัน นะครับเมื่อเกษียณอายุไปเราก็ยังมี อย่างอื่นให้เราทำนะครับเราจะไม่ต้องไปเป็นโรคซึมเศร้าหรืออยู่แต่บ้าน นะครับต้องมาคอย ลูกคอยหลานมาหาอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้เราร่างกายเราเริ่ม อ่อนแรงไม่แข็งแรงแต่ว่าอย่างแบบผมเนี่ย หรือว่าอย่างอาจารย์บางท่านที่แนะนำผมอะ แกเกษียณอายุแกอยู่ตามสวนปุ้งสวนปาล์มตอนนี้แกยังเดินป๋อเลยนะครับยังแข็งแรงเหมือนวัยรุ่นอยู่เลย นะครับตัดปาล์มเองด้วยซ้ำบางท่านนะครับ ก็เลยบอกแนะนำว่าใครที่เป็นข้าราชการหรือพนักงานประจำ นะครับ ลองเอาปาล์มตัวนี้ไปพิจารณาดูนะครับว่า เรามีเนื้อที่ 10 ไร่ขึ้นนะครับ ก็ ลองพิจารณาดูนะครับ ว่าเราจะลงปาล์มไหม1ไร่ก็ มาตรฐานก็อยู่ที่ประมาณ240ไร่240ต้นถึง250ต้นต่อ10ไร่มันก็แล้วแต่ความเหมาะสมของแต่ละบุคคลบางคนปลูกถี่กว่านั้นก็มีครับ อาจจะประมาณสัก30ต้นต่อไร่ก็ได้บางท่านนะครับ ถ้าเราดูแลดีเขาเริ่มให้ผลผลิตนะครับ มันไม่ใช่น้อยๆนะครับ10ไร่เราตัดเดือนนึงตัด2ครั้ง ถ้าตีคำนวณเล่นๆถ้าสมมติว่าปาล์มอายุ5ปี คุณได้ต้นละ1ทลายทลายหนึ่งอยู่ที่ประมาณ 15-20 โล คุณลองคำนวณดูว่า 15-20 โล คูณ 240 ต้น 240 ทลาย มัน2ตันกว่า ถ้าตอนนี้ราคาตอนนี้มันอยู่ที่ประมาณ 4.30 บาทคำตะกร้านะครับ มันก็จะตกอยู่ที่ประมาณ 8,000 กว่าบาท เดือนหนึ่งตัด2ครั้งก็ 16,000 นะครับ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้ว ปาล์มเนี่ยถ้าเราดูแลดี ปุ๋ยดีอะไรดีน้ำดี เขาจะหนักขึ้นเรื่อยๆนะครับ บางต้นเก็บได้ถึง 5-6 ทลายรอบต้นเลยนะครับ รอบต้นนี้ นะครับ ก็ ลองให้คิดดูครับว่าอันนี้ก็เป็นแค่ เสนอแนะและแนะนำนะครับว่า เราควรที่จะมองหาอาชีพเสริมนะครับพื้นใครที่มีดินมีมรดกเป็นที่ดิน มีจำนวนเยอะๆถือว่าเป็น เขาเรียกว่าเป็นทุนที่ดีมากเลยนะครับ ลองดูครับ อย่าพึ่งแต่เงินเดือนเป็นถึงแม้เราจะเป็นลูกจ้างบริษัท หรือแม้เราจะเป็นข้าราชการนะครับ อนาคตเราไม่รู้นะครับ แต่ถ้าเรารู้ว่าเราทำแล้ว อนาคตเราจะได้รับผลผลิตจากสวนนี้ เราก็ทำไว้ซะนะครับ เป็นแนวคิดอีกทางหนึ่งนะครับ สำหรับผม มาถึงจุดนี้ถือว่า โอเคแล้วนะครับ เพราะว่าปาล์มผมก็เริ่มทยอยได้ผลผลิตได้เก็บเกี่ยวแล้ว นะครับ อาจจะสวยมั่งไม่สวยมั่งนะครับ ผมก็พอใจ นะครับทลายเนี้ย ใหญ่ใหญ่มาก ยังไม่เต็มที่นะครับ ถ้าเต็มที่ก็ทลายนี้น่าอยู่ประมาณสัก 15-20 โล อาจจะสุกพร้อมกันด้วย 3-2 ทลายเนี้ยก็ 40 โล คูณ 4.30 บาท ก็อยู่ที่ประมาณสัก100 กว่าบาทต้นเนี้ย แล้วมันมีไม่กี่มันไม่ใช่แค่ต้นเดียวนะครับ มันมีเยอะต้นสมบูรณ์มั่งไม่สมบูรณ์มั่ง แล้วก็อยู่ด้านบนอีกนะครับ ฝั่งนี้นะครับเห็นไหมครับไกลๆเห็น นะครับปาล์ม นะครับ แล้วก็ด้านบนนู่นนะครับอยู่ไกลๆนั้นก็ใช่ครับ นะครับตัวนี้จะมี53ไร่แต่ว่าผมปลูกไว้น่าจะประมาณสัก800หรือ ประมาณ1,000กว่าต้นนี่แหละครับ แต่ก็คาดว่าจะลงเพิ่มอยู่ นี่ครับ ดูต้นนี้ นะครับทลายเขาเป็นค่อนข้างที่จะออกสมบูรณ์นะครับเป็นต้นตัวเมียนะครับถือว่าโอเคเลยนะครับเนี่ย เป็นรอบต้นเลยตัวนี้ถ้ามันสุกพร้อมกันเนี่ยอย่างที่ผมเดินนับรอบเมื่อกี้ น่าจะได้อยู่ที่ประมาณ4ทลายต้นนี้นะครับ คือว่าโอเคอยู่บางต้นเขาก็ กำลัง นะครับตัวนี้มันตัดไปแล้วครับ หมดคอไปแล้ว นะครับตัวนี้ นะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็นี่ครับเริ่มจะแดงเริ่มเปลี่ยนสีแล้ว นะครับ ปาล์มผมตัวนี้ด้านหลังนี้อายุที่อยู่ที่ประมาณ4ปีครับ4ปี นะครับ4ปีตรงนี้ นะครับแต่ว่า ด้านหลังนี้ผมยังไม่ยกล่องไม่สุด นะครับเพราะว่ามันเป็นที่ลุ่ม เป็นดินเขาเรียกว่าเป็นตมเป็นโคลนนะครับก็น่าจะประมาณช่วง หน้าแล้งถึงจะยกให้สุดถ้าเราปลูกข้างหลังเนี่ยน่าจะได้อยู่ที่ประมาณ 150 ถึง 170 ต้นนะครับ ตัวนี้แต่ว่าตอนนี้มันอยู่ที่ประมาณ น่าจะประมาณ 70-80 ต้นโดยเฉลี่ยนะครับ ก็ พาดูคร่าวๆนะครับ ก็เป็นแค่แนวทางเฉยๆนะครับ ก็ใครที่แบบเป็นข้าราชการ มีเงินเดือนนะครับ อัตราการกู้ยังไม่ตันนะครับ ผมแนะนำว่า ลองทำอย่างผมดู แล้ว คุณจะมีเงินเดือน2ด้าน อดทนเอาแค่1ปี2ปี3ปีครับปีที่4อดทนเอาถึงปีที่4คุณจะเริ่มได้ผลผลิตจากปาล์มน้ำมันถ้าคุณดูแลดีนะครับไม่ใช่ปลูกทิ้งปลูกขว้างไม่มีระบบน้ำ อย่างนั้นมันก็อีกแบบหนึ่งแต่ว่าถ้าเราปลูกแล้วดูแลเขาดีๆ ปีที่4คุณได้เงิน2ด้านดีไม่ดีคุณมีเงินไปปิด เงินกู้ของคุณได้เลยอันนี้ผมเป็น แค่เป็นแนวทางนะครับเพราะว่า ถ้าคุณปลูก เยอะ ทุนมันก็เยอะ นะครับ แต่ว่าคุณปลูกเยอะ การที่คุณได้เก็บผลผลิตต่อรอบเนี่ยมันก็เยอะ บางแปลงเขาเก็บทีหนึ่งเดือนหนึ่งได้เป็นแสนนะครับพูดง่ายๆเดือนต่อเดือนเดือนหนึ่งเก็บ2ครั้ง ก็ลองไปคิดดูนะครับ ส่วนที่แบบใครมีเนื้อที่อยู่แล้วแต่ ไม่มีเงินทุนไม่ใช่ข้าราชการเราก็ค่อยๆลงครับ ต้นปาล์มตอนนี้ก็ น่าจะประมาณสัก ต้นละ100นะครับเท่าที่ผมทราบราคามานะครับ ในส่วนของสกลนครนะครับ มันก็จะมีของ โฮมปาล์มถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็ ของสกลนครเนี่ยก็ไปสอบถามเจ้าหน้าที่เขาหรือตรงนั้นเลยก็ได้นะครับ นะครับ นี่ครับทลายนี้ก็ใหญ่อยู่นะครับ แต่ว่า <coughs> ครับ มันก็ถือว่าใหญ่อยู่แต่ว่าคนงานตัดเขียวก็เลยไม่ได้เอาขึ้นรถครับ นะครับ นี่ครับปาล์มผม แทบจะเป็นปาล์มทั้งหมดแล้วนะครับเนี่ย ก็มีสวยมั่งไม่สวยมั่งนะครับ ให้ดู นี่ครับ ก็ตัดแต่งนะครับว่างก็มาทำนะครับ จ้างคนงานมั่งนะครับ ด้านบนนี้ปาล์มน่าจะอายุอยู่ที่ประมาณ 4-3 ปี นะครับ จริงๆก็ปลูกพร้อมกันกับด้านหลังนะครับ แต่ว่า ด้านหน้าด้านบนนี้คือเวลาหน้าแล้งเนี่ยมันจะแห้งอยู่ แต่ด้านหลังเนี่ยมันจะชุ่มตลอดเวลานะครับ โอเคนะครับ ก็เป็นแนวทางนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณโอกาสนี้นะครับ อาจจะขัดแย้งกับความคิดของบางท่าน แต่ว่าในส่วนตัวของผมเองนะครับ ผมถือว่าดีสุดแล้ว นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ